Gremo na morje! Morning ทุกคนวันนี้เราจะไปทะเลกันนะ ไป piran แต่ว่าตอนนี้เราอยู่กันที่ลูบิยานาเมืองหลวงของประเทศสโลวีเนีย
เรามาซื้อของก่อนซื้อแบบอาหารซื้ออะไรอย่างนี้เพราะเรามีเช็คอินที่โรงแรมตอนเที่ยงจริงๆแล้วอ่ะเรามาถึงที่ลูเบียนาตอนแปดโมงกว่าๆแล้วอากาศตอนนั้นคือเจ็ดองศาคือหนาวแล้วก็ต้องใส่เสื้อโค้ทใส่อะไรใส่ชุดกันหนาวกันแต่ว่าไปที่ทะเลก็อากาศจะอุ่นขึ้นอืมตอนนี้ยังไม่ค่อยมีร้านไหนเปิดเลยเพราะว่าเขาเพิ่งเปิดห้างเนี่ยเก้าโมงสิบโมง
แล้วมาช้อปปิ้งก่อนไป
Ina shopping all the time.
Yes. She loves shopping. Let's go ไปเช็คกระเป๋าเดินทางกันนะจ๊ะ
Je, samo je prevolja.
What you doing?
รถเยอะมากเลยจ้าเออเขามีอุบัติเหตุรถชนกัน
We arrive tomorrow.
รถก็เลยเยอะเพราะปกติสโลเวเนียรถไม่เยอะ ไม่เคยมีการจราจรติดขัด นี่คือมาแวะกินแม็กนะคะ
ออเดอร์อย่างน้อยที่นี่นะอากาศไม่ร้อนเลยอากาศไม่หนาวแล้ว ไปรับอาหารสองหกรออาหารก่อนนะ
ได้แล้วอาหาร ก็คือตอนนี้อยู่ที่ทะเลกันแล้วนะ แต่ว่าเราแวะกินแม็กกันก่อน
Jej, zdaj, porca madonna.
Ej, zdaj kaj snemaš, zdaj, ej.
ตีโฮ
Ja.
This is my yes
Tisto navadni krompir samo da je.
and โอเคเดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะคะ ตอนนี้แวะซุปเปอร์มาร์เก็ตจ้ะ ซื้อกับข้าวซื้ออาหาร อยู่กับคุณผู้ชาย สองชาย
ดูว่าจะซื้ออะไร คนเยอะเนาะถึงทะเล
นั่งรถมา ตดให้ดมตลอดทางเลย บักหมอนี่ สวัสดี
Why you fart?
ยู
You.
แน่ โอ้ อันนี้คือห้องครัวจ้า
นี่คือห้องนอน หมายเลขหนึ่ง นี่คือห้องนอนหมายเลขสองเป็นเตียงสองชั้นนะจ๊ะ วิวนอกห้อง นี่เป็นห้องน้ำ
แล้วก็มีสายฉีดก้นให้เราด้วย ว้าว รอดตายแล้วจ้ะ เนี่ยตอนนี้กำลัง ตอนนี้เราจะไปกันที่ มูนเบย์ ต้องเดินไปที่รถก่อนเพราะว่าจอดรถข้างนอกในตัว city อันนี้มันขับรถเข้ามาไม่ได้ คนเยอะนะค่ะในเป็นช่วง สปริงยังไม่เข้า summer คนก็ยังมาเที่ยวกันเยอะ กับคุณสา สาจ๋า อยู่กับสาจ๋า
สา สาจ๋า
คนรับใช้
Ukrajina.
อันนี้เป็นท่าที่เขาจอดเรือนะ ลงท่านี้แหละ
Ne, on je drži zaradi telefona.
น่ารักจัง Piran City
ตลกกี
ไม่ ไม่ตลก ไม่ตลก สาจ๋าของฉันต้องคอยจับมือไว้กลัวเมียหลง
Draga je sedem evrov pa.
อันนี้ก็จะเป็น city center เป็น center ของเรา นี่ดูบรรยากาศ สวยมาก เดิน สิบหกนาที ไปที่มูนเบย์ฉันไม่รู้ว่าขับรถมาได้หรือว่าอะไรไหมแต่ว่า <laughs> บอกให้เดินมาเลยผัวฉัน แล้วทางอย่างชันน่ะ
Samo še taka pot je dol po moje.
ยังไงใกล้จะถึงแล้ว แต่คนเดินคนเนี่ยจะตายก่อน <laughs> ต้องใส่รองเท้าแตะ <laughs> ฉันไม่ได้เตรียมใจมาเพื่อมา hiking ฉันกะจะมาแค่ lay on beach. I'm tired, honey.
<laughs> I'm so tired.
เราเกือบจะถึงมูนเบย์แล้วนะ ทำได้ กิบทำได้ ดี ดีมาก ดีที่ยังไม่ตาย ไป เดี๋ยวไปดูที่หาดกันว่าเป็นยังไงจะสวยเปล่า เราต้องเดินทางนี้ลงไปข้างล่าง มันเป็นหาดหิน แต่ว่าจุดไฮไลท์มันคือตรงนี้ What are you checking?
Šestka pa je tu.
Tukaj sta.
Okay, let's go.
Ne, ti brez veze hodiš.
Let's go, let's go. อันนี้จากมุมสูงนะ ถึงแล้วมูนเบย์ รู้ไหมทำไมเขาถึงเรียกว่ามูนเบย์เพราะว่ามันเป็นรูปพระจันทร์เสี้ยวอย่างนี้
Blaž. Meduze so not noter pa to.
กว่าจะถึงโคตรเหนื่อย
A veš, če ne moreš. Ja, on je prišel nekaj tam dol,
กำลังคิดกันอยู่ว่า
v polje.
ฉันจะลงไปดีไหม
Po mojem z one strani tam gor.
To bo tako smešno.
เดินลงไปข้างล่างหาดนะ
Give. I want to tell you something.
What?
You will die.
When?
Back.
มาถึงข้างล่างแล้ว มันเป็นหาดหินนะ แล้วก็ได้ไฮไลท์วิวคือตรงนี้ หาดหิน และคือ ไม่คิดว่าจะต้องเดิน เยอะขนาดนี้ใส่รองเท้าแตะมาจ้าถอดผ้าใบไปที่โรงแรม เอาล่ะ เตรียมค่ะ เตรียม
สวยมากมาก
จ้ะ นัดก็โยนหินกันใหญ่เลยเอ้า คนก็เริ่มทยอยมากันเรื่อยๆ ข้อเสียเจ็บก้นหน่อยๆนะ เพราะว่า มันเป็นหิน ดู คนโน้น หลับไปตื่นมาอีกแล้ว กินข้าวเสร็จแล้วจ้ะ นี่คือสภาพ ของการมาทะเล
โอ้
ตกเย็นก็หนาว
Kočakron, I know what you say.
<laughs> แน่ I didn't say about your fart. <laughs> เดี๋ยวจะไปโรงแรมกันพอดีขับรถออกไปกินข้าวมา ฮะ <laughs> จะบอกว่า อีเนี่ย ตดตลอดทั้งวันเลย
Now they will dim.
เหม็นด้วย เหม็นมาก ตดให้ดม ตั้งแต่อยู่ในรถยัน กินข้าวเสร็จยันเดินเดินอยู่ด้วยกันก็ตดโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย วิ่ง วิ่งมาขึ้นรถบัสจ้ะ
To bo zdaj bila sreča. A res bi že tu sedel?
Have have only us now. ไม่มีคนเลย
Malo
Ja.
Pirana spije.
รอบสุดท้ายแล้วมั้ง
Prvi, prvi sedim, ne.
Mislim, komarji so me nasekali.
รอคนอยู่ เหนื่อย บรรยากาศ piran ตอนมืดนะ อากาศเย็นเพราะว่ามันอยู่ช่วงสปริง บรรยากาศ <laughs> เขาสวัสดีเช้าวันที่สองค่ะ ออกมาหาถ่ายรูปก่อนที่ฝนจะตกเพราะว่าวันนี้พยากรณ์อากาศว่าฝนจะตก
ฝนจะตกช่วงประมาณเที่ยงถึงสี่โมงเย็น อันนี้ออกมาตอนเก้าโมง กับอากาศประมาณสิบ ห้าสิบหกองศา ดูการแต่งตัวนะ กระโปรงยาว กับเสื้อคลุมไอ้กับผ้าคลุม กระโปรงยาวกับผ้าคลุมนะจ๊ะแต่งตัววันนี้เพราะว่า ยังดีที่มีแดดให้เราพออุ่นๆสักหน่อย อันนี้กำลังจะเดินขึ้นไปถ่ายรูปตรง มุมจุดชมวิวที่จะมองเห็นด้านล่าง โอเค ไปดูกันว่าเป็นไง
อยู่กับสาจ๋าอีกแล้ว สาแบบว่าเป็น supporter ที่ดีมาก You are the best supporter <laughs> เมียบอกว่าอยากอยากถ่ายรูป อยากนู่นนี่นั่น สาก็แบบถ่าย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  ไปหมดพาไปทุกที่ หาผู้ชายแบบนี้ได้ที่ไหน หายากนะผู้ชายที่คอย support เรื่องการถ่ายรูปของชะนี โอเค วันนี้น่าจะดู ดูโทรมๆ เพราะคืนกว่าจะนอนหลับ แล้วก็ตื่นตั้งแต่หกโมง ไม่รู้ตื่นมาทำอะไร แต่ก็ดีไงพอตื่นเช้าแล้วเราก็ได้เตรียมตัว ได้ออกมาถ่ายรูปไวก่อนที่ฝนจะตก โอเค ถึงแล้วคือเราเดินมาจากทางนู่น ขึ้นมาจากด้านล่างตรง city center ตรงนี้ ขึ้นมาชมวิวด้านบน วิวดีค่ะ วิวดี โอเคเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปมุมนี้แหละ สวยค่ะ เห็นวิวทั้งหมดเลย
Zobale, ali viš ne?
อันนี้นั่งชมวิวอีกฝั่งค่ะ
Res. Če pa na moj, na,
Če bi šel z ladjo temu.
če pa na Hrvaškem
แต่หมอนี่อีกแล้วเนี่ย
moraš imeti.
Mislim, če z obale, mislim, da ne.
ฝั่งนู่นโรงแรมเรา อุ้ยมีแดดแล้ว แต่เดี๋ยวอีกประมาณบ่ายหนึ่งฝนก็จะตกละ นั่งชมวิวทะเล อุ๊ย ชนนี่โปก
Yes. I can show Luli if you want.
<laughs> เอ้ย <laughs> ซีน้องมาใกล้มากเลย น้องมา say hi มนุษย์ โอ้ it's so big ดีดีนะ
But she's scared for the phone, <laughs> not for you.
You fall between, you don't get it anymore.
โอ๊ย
Or slippery, you can fall inside.
น้องมาแล้ว
Vse vodo odporno, ne.
ใหญ่อะถือว่าใหญ่มากๆ
Ja samo če ne me predstavlja, pa ne on dol.
Samo vprašanje tudi kako je s soljo.
แล้วดูผัวฉันฮู้ฮู้ฮู้ไม่ได้กลัวว่า ไม่ได้กลัวว่าเมียจะตกน้ำนะ กลัวโทรศัพท์จะตกน้ำ Yeah one two three เออ นางบอกว่าต้องออกกำลังกายก่อนที่จะไปหาด How many time?
What?
How many time?
Twenty.
Twenty. เอาเอา Finish. Good.
Lazy Tina.
ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตู เปิดออกดู เอ๊ะ เป็นใคร
ก๊อกก๊อกเปิดประตู เปิดออกดูว่าใครมา ก็อยู่สบาย แล้วนี่นา แล้วใครจะมาเปิดประตูหัวใจ
Can I see your poop? Can I see your poop?
You.
Yes.
Yes?
Oh. Cannot see. ถึงแล้วจ้ะ
Let's see radarska slika.
Beach หาดหิน อุ๊ย น่ากลัว อันนี้คือที่มาของคำว่านั่งโง่ๆริมทะเลของจริง
อันนี้ แต่เจ้าแล้ว
Nima bo šlo, je.
เพราะว่าว่ายน้ำไม่ได้
Kje je Piran?
หนาวโคตร
Ne. Ni mimo gre.
อันนี้คืออะไร
Tam, tam, to mimo.
อันนี้เอา piran
ปิลานเหรอ
สวยมากมาก
ทะเล sea ทะเล
ที่
Katero ti gledaš?
เอา
อ้าว อ๋อ
ใช่ใช่
โอ เค
Katero vreme ti gledaš, no?
เอา เอามุน
อ้าว moon เออ
เออ
Ja, katero?
yes, there
Pa da vidim.
เออ
it's Moon Bay.
People that small there.
Really?
Yeah.
How many people?
They don't know how to swim like you.
<laughs> But I never swim in Europe.
I I do cocktail for myself.
ผิวแต่เมือง
Ah.
You gonna puke.
<coughs> Zakaj so vse radarske slike Mateja? Mogoče bo malo.
อันนี้พอดีว่า
Huh?
พอดีว่าฝนตกก็เลยต้องกลับมาอพาร์ตเมนต์แล้วก็มาทำข้าวเที่ยงกินกัน What are you cooking today?
Macaron Fleisch.
Macaron fish.
Yes, what is this?
Macaroni.
Hey,
Glej, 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 glej to.
give fish this.
Glej,
You are?
What?
You are? One this.
What am I? Onion.
No, macaroni.
อ๋อ Yes, I want to eat macaroni, so she has to do it.
She has to cook this.
Have to cook, have to cook, have to cook, cook, cook.
If one thing I need to cook,
Yeah, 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 yeah,
I cook one this.
yeah. แล้วดูอีสองคนนี้โชว์พุงอ่ะเขินเขินเขิน Hello morning ค่ะทุกคน สวัสดีเช้าวันที่สาม วันนี้เราจะกลับบ้านกันแล้วนะ คือตอนนี้กิ๊บมายืนรออยู่หน้าโรงแรม เอาของลงมารอสามีกับน้องไปเอารถ เดี๋ยวเราจะขนของไปที่รถกันเนาะ นี่ของที่ขนมาจ้ะ สี่คน สามวันสองคืน อันนี้โรงแรมของเราชื่อว่า อพาร์ตเมนต์อิล่า ห้องเราอยู่ชั้นสามห้องนู่น นี่คือบรรยากาศรอบๆโรงแรม เดินออกไปตรงนี้ก็เป็น beach เป็น beach อืมจะขนของขึ้นรถกลับบ้านกันดีกว่านะเรา จบแล้วทริปทะเลสโลวีเนีย เกลมาโดโม <laughs> Why not? Show us your handsome face.
I have
<laughs>
I have same clothes every day.
It's sweater. It's not same coat, it's the same sweater.
เดินไปที่ลานจอดรถพอดีมาแวะกินกาแฟที่ โคเปอร์ เมืองข้างๆกันแหละ ทะเลเดียวกัน เมืองนี้ก็จะมีต้นปาล์ม น่ารัก
Si predstavljaš?
กลับบ้านแล้วนะ บ๊ายบาย